สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซุปตาร์ดาราค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ จะมาแชร์นะคะ รูทีนตอนเช้านะคะของมนุษย์แม่นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ลูกติดมากนะคะ แล้วก็ คิดว่าจริงๆ คุณแม่หลายคนนะคะ คงมีปัญหาในการไม่มีเวลานะคะ ที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็ต้องดูลูกไปด้วย แล้วก็บางทีนอนน้อย ผิวหน้าแบบ แย่อะไรอย่างเงี้ย ขาดน้ำอะไรเงี้ย ก็จะมาแชร์นะคะ ว่าตัวเองทำไง อันนี้หลังจากที่ล้างหน้าด้วยนะคะ ตอนเช้านะคะ ด้วยมูสนะคะ ของไฮลาบูไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงน้ำตบกันนะคะ อันนี้หน้าสดนะคะ อ้าว อย่าเพิ่งเหงาสิคะคุณ นี่นะคะเราก็จะมาลงน้ำตบก่อนนะคะ เป็นขั้นตอนที่1นะคะ น้ำตบจากน้ำข้าวนะคะ นี่ อ้าว น้ำลายอย่าเพิ่งไหลค่ะคุณ นี่ค่ะ เช็ดก่อนนะคะเดี๋ยวแม่เช็ดหน้าก่อนนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มลงน้ำตบกันก่อนเลยนะคะ น้ำตบเนี่ยเป็นเหมือนการเตรียมผิวนะคะ ให้เรานะคะ นี่นะคะ น้ำตบของไฮราบูนะคะ เตรียมผิวให้เรานะคะ นี่มีมือเดียวนะคะ เราก็ต้องพกไปด้วย โอเค เตรียมผิวของเรานะคะ ให้ลงครีมหรือลงอะไรให้มันยิ่งลงง่ายนะคะ แล้วก็น้ำตบตัวนี้นะคะ ใช้แล้วนะคะ หน้านะคะใสชุ่มชื้นเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวกันค่ะ เดี๋ยวกันค่ะโอเค โอเค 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 นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันต้องรีบ มันต้องเร็วนะคะ แล้วก็หน้าเราต้องดีด้วย นี่ค่ะ ดูค่ะ ดูแม่สิคะ ดูแม่สิคะ หน้าใสเลยค่ะ ลงไปแล้วนะคะ เรียบร้อย โอเคค่ะ ต่อนะคะ ต่อด้วยการ โอ้ย นี่ก็ติดมาก คนนี้ติดมากค่ะ ต่อด้วยนะคะ ครีมนะคะ ครีมทาหน้าของเราค่ะ ครีมไฮลาบูนะคะ ไฮลาบู water cream ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ทำให้ผิวของเรานะคะ ชุ่มชื่นมากเลยนะคะ ฉ่ำน้ำฉ่ำวาวมาก สำหรับคนที่นอนดึกนอนน้อยนะคะ แล้วก็หน้าแบบแห้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบบางคนหน้าเป็นขุยๆอ่ะ กิ๊บแนะนำนะคะว่าให้ใช้นะคะ จะดีมากเลย ใช่ไหมคะ น่าจะใส่เด็กแบบหนูเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ มาเรามาทา water cream กันนะคะ ก่อนแม่จะรีบไปดูพี่เปาต่อนะคะ เพราะว่าพี่เปาจะมีเรียนบัลเล่ต์นี่ค่ะ นี่ค่ะ water cream ค่ะ water cream water cream water cream โอเค เรามาทาครีมกัน นี่นะคะเป้เป้เป้อย่าทำพังลูก แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าวางลงไม่ได้ค่ะ นางใจนี่ โอเค water cream นะคะ แค่2ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เราก็หน้าสวยใสได้ กิฟเนี่ย กลางคืนก็ตื่นมาเลี้ยงลูกเองอะไรเองนะ แล้วก็นอนน้อยมาก ใช่ แม่นอนน้อยใช่ไหม แต่ว่าหน้าไม่พังเลยตั้งแต่ตอนท้องหรือว่าอะไรแล้วแต่นะเนี่ยไม่มีการหน้าโทรมเลยนะคะ อุ้ยหาวใหญ่แล้ว โอเค นี่ค่ะ พอทาเสร็จใช่ไหมคะ จะเห็นนะคะว่าหน้าแบบ เงาวาวขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ ดีมากเลยนะคะ2 step นะคะ แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ รีบไปจัดกันเลยนะคะสำหรับ Ice Awake นะคะ น้ำตบของไฮราบูนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ครีมนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นครีมอยู่นะคะ รีบไปจัดเลยนะคะไฮราบูค่ะ โอเคนะคะ นี่นะคะเป็น routine ของคุณแม่ลูกอ่อนนะคะ อย่างเราค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็สวยแล้วค่ะ พร้อมที่จะไปลุยต่อได้ เย้ เย้ที่ เย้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 โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย